ไอ้รีวิวในศรีสะเกษสร้างบ้านสนใจอยากไอ้เฮ็ดบ้าน
อ๋ออยากเฮ็ดบ้าน
ก็เลยมาเบิ่งตัวจริงก่อน
แม่น
อ่า
ได้โทรถามเพิ่นแล้วบ่ที่แรก
โทรถามเพิ่นแล้วเห็นในไอ้
เบิ่งในคลิป
ในคลิปเพิ่นนี่ล่ะโอ้บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง
อ๋อ
แม่นบ้านน้องอุ๋งอิ๋งบ้าน
ไปติล่ะย่างไปเบิ่งติล่ะ
ไปไป
สุดปังจริงๆพี่น้องสำหรับเพื่อนพ่อเอกสมัยเรียนสำหรับท่านพ่อเอกเพิ่นก็ตกใจนะคะว่าผู้ใดขี่รถมาบ้านเพิ่นเป็น เอฟ ซี ทางใดน้อนะคะบัดนี้พ่อตั้งแต่เพิ่นลงมานะคะก็เลยนี่ล่ะนี่ล่ะโอ้เป็นหมู่กันตอนสมัยเรียนตัวนี้นะคะแล้วบัดนี้เป็นจังไดแน่นะคะสำหรับทางด้านเพื่อนพ่อเอกคนนี้ เพิ่นถึงกับ มาเบิงด้วยตัวเองเลยพี่น้องทนไม่ไหวต้องเดินทางมาหา ฮอดบ้านฮอดซองต้องมาเบิ่งแบบฮอดบ้านฮอดซองเลยพี่น้องนะคะว่าเพราะว่าเพิ่นทนบ่ไหวเพิ่นอยากจะทำบ้านเพิ่นอยากจะสร้างบ้านเหมือนน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดแน่นะคะเพราะตั้งแต่เพิ่นได้มีการลงมาจากรถนะคะ พ่อเอกเว้าขึ้นเลยนะคะโอ้ยเพื่อนสมัยเรียนสมัยเรียนช่วงประมาณปวชพี่น้องผู้นี้ก็ถือว่าเป็นเพื่อนสมัยเรียนในตอนนั้นแล้วบัดนี้สำหรับเพื่อนคนนี้ก็เลยนี่ล่ะได้มาเบิ่งแบบบ้านฮอดบ้านฮอดซองได้มาเบิ่งคือว่าทนไม่ไหวต้องมาดู ด้วยตัวเองนะคะว่า เป็นจั่งใดแน่นะคะว่าสำหรับแบบบ้านนี่นะคะมันตรงปกอีหลีบ่นะคะก็เลยมีการพูดคุยกับทางด้านนายช่างศรีสะเกษเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็เลยนี่ล่ะได้เดินทางมาเบิ่งแบบบ้านนะคะว่ามันเป็นลักษณะจั่งใดนะคะแล้วบัดนี้เพิ่นก็ได้เว้าถึงเรื่องราวที่ ที่เคยเรียนนำกันนะตั้งแต่กี้นะพี่น้องเนาะก็ว่ากันว่าสำหรับทางด้าน พ่อเอกนี่นะคะเราได้เห็นพ่อเอกแอดมินเชื่อว่าต้องเป็นอีกคนหนึ่งที่เพื่อนต้องรักพ่อเอกมากๆพี่น้องเดินทางมาเบิงแบบบ้านนะคะถึง บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเลยนะคะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดแน่พี่น้องนะคะสำหรับ ในวันนี้นะคะสำหรับในวันนี้ทางพ่อเอกเพิ่นก็ถ่ายเอาบรรยากาศถ่ายเฮ็ดคลิปนะเฮ็ดคลิปอยู่บ้านน้องคู่นั่นล่ะพี่น้องนะหลายๆคนก็ได้เห็นคลิปหลายคลิปแล้วนะคะก็มีคลิปที่ เอ่อเอิ้นว่าจั่งใดล่ะพี่น้องมีคลิปที่ว่าน่ารักตั้งแต่มื้อเช้าพู้นล่ะพี่น้องคลิปที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะกับแม่น้อยแล้วก็อีกหลายๆคนได้มาสูดอากาศนะคะมาสูดอากาศยามมื้อเช้านะคะแล้วก็ได้มีการไลฟ์สดสำหรับพ่อเอกนี่ต้องยอมรับเลยล่ะค่ะว่าเป็น เป็น เป็นคนที่ขยันมากๆขยันเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นเป็นหยังแอดมินคือรู้นะคะเพราะว่าพ่อเอกนี่ขยันทำคลิปขยันถ่ายคลิปมากๆแล้วการที่ว่าขยันทำคลิปขยันถ่ายคลิปนี่ถือว่า แสดงให้เห็นว่า รายได้พี่น้องแสดงให้เห็นว่ารายได้ของพ่อเอกนี่ก็สิหลายเด้พี่น้องแล้วก็การที่ว่าเพิ่นขยันแบบนี้นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งแอดมินก็เชื่อว่านะคะก็สิภูมิใจในโตพ่อคนนี้แรงที่ว่านี่ล่ะขยันทำมาหากินนะคะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี นะคะผู้ใดที่ว่ายังไม่รู้จักช่องของ น้องของพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็นี่ล่ะสามารถเข้าไปกดติดตามให้ได้นะคะในช่อง YouTube พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official พี่น้องสำหรับช่องนี้พ่อเอกเป็นกสิถ่ายคลิปความเคลื่อนไหวนะคะเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดเวลานะคะว่าน้องเดินทางไปไสแน่ว่าน้องมื้อนั้นไปไสแน่มื้อนี้ไปไสแน่นะคะจั่งซี้ล่ะพี่น้องนะคะแล้วก็สำหรับ เอฟ ซี หลายคนก็นี่ล่ะพากันเข้าไปกดติดตามตอนนี้จะ สองแสน คนติดตามแล้วได้แสนแปดหมื่นกว่าๆนี่ล่ะพี่น้องนะคะก็ถือว่าบ่ธรรมดาทำเพิ่งทำ YouTube พี่น้องสำหรับพ่อเอกเพิ่งทำ YouTube ยังไม่ถึงปีเด้นะคะยังไม่ถึงปีแต่ว่าสำหรับคนติดตามได้เป็นแสนกว่าๆกำลังสิสองแสนแล้วก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วก็สำหรับทุกคลิปที่ผ่านมาถือว่ายอดวิวพุ่งยอดวิวปังมากๆถือว่าประสบความสำเร็จพี่น้องอันนี้ก็ให้ทางด้านบอสโจยมนินทร์ให้การผลักดันให้การสนับสนุนนะคะในทางเส้นนี้นะคะว่านี่ล่ะต้องมาเฮ็ด YouTube เด้อนะคะมาจั่งสิมีรายได้นะคะเข้ามาจุนเจือภายในครอบครัวแล้วบัดนี้พ่อแต่พ่อเอกได้ตัดสินใจเริ่มทำแล้วเป็นนี้เป็นจั่งใดแน่พี่น้องสำหรับ เอฟ ซี ก็ให้การต้อนรับสนับสนุนให้การ support พอแต่มาเบิ่งนะคะก็เฮ็ดให้พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งมีรายได้ตัวบัดนี้พี่น้องทำให้มีรายได้เข้ามานะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งดีๆนะพี่น้องเนาะนะนั่นล่ะพี่น้องนะก็คันหาผู้ใดอยากสิสนับสนุนพ่อเอกกับแม่น้อยนี่ก็อย่าลืมไปเบิ่งนะไปเบิ่งคลิปให้เพิ่นนะคะแล้วก็ไปปั้นยอดวิวแล้วก็เข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ได้เนาะพี่น้องเนาะนะนั่นล่ะพี่น้องนะก็เพิ่นก็มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะถือว่าพ่อเอกนี่ขยันทำคลิปขยันถ่ายคลิปมากๆนะคะแล้วก็สำหรับครอบครัวครอบครัวนี้ให้การให้การให้การให้ความร่วมมือกันดีค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งนี่นะน้องก็เคยบอกนะคะว่าพ่อนะมาถ่ายมาถ่ายคลิปลาเด้อมาถ่ายคลิปหม่องนี้เด้อมาถ่ายคลิปนั่นเด้อนี่ถือว่าเป็นการร่วมมือกันพี่น้องสำหรับครอบครัวนี้ถือว่าน่ารักและก็อบอุ่นจริงๆนะคะนั่นล่ะพี่น้องนะคะเป็นจังใดแน่นะคะว่ากันว่าสำหรับแอดมินนะคะได้มีการทำคลิปไปเมื่อวานนี้นะคะว่าทางด้าน เอฟ ซี ถึงกับต้องออกมาโพสต์นะคะว่าจังไหนออกมาโพสต์ว่าอุ๋งอิ๋งนะคะเวลารับทิปหรือว่าสิรับดอกไม้หรือว่าสิรับสิ่งของจาก เอฟ ซี ด้านหน้าเวทีนี่พี่น้องเพิ่นว่าน้องอุ๋งอิ๋งกิริยามารยาทงดงามมากๆงดงามเป็นที่สุดพี่น้องเพิ่นถึงกับอันบ่อยู่นะคะต้องออกมาโพสต์นะคะว่าอุ๋งอิ๋งกิริยามารยาทงดงามจริงๆนะคะก็น้องสิรับของก็น้องสิรับสิ่งของต่างๆนะคะทุกทุกอย่างที่น้องก่อนสิรับนี่น้องต้องยกมือไหว้ก่อนแล้วก็พอแต่น้องรับแล้วน้องก็ยังยกมือไหว้อีกเด้พี่น้องนี่ล่ะถือว่าเป็นอีหยังที่เราได้เห็นแล้วก็พากันว่าเด็กน้อยคนนี้น่ารักมากๆนะคะแล้วก็บ่แม่นเพียงแค่ว่า บ่เป็นเพียงว่าอยู่เทิงเวทีเด้พี่น้อง อยู่ข้างล่างหรือว่าสิอยู่ไสก็ตามบ่ว่าสิเป็นผู้ใหญ่หรือว่าสิเป็นเด็กน้อยหรือว่าสิเป็นรุ่นเดียวกันหรือว่าสิเป็นรุ่นใดก็ตามที่ว่าได้มอบสิ่งของให้กับน้องอุ๋งอิ๋งน้องสิยกมือไหว้ก่อนตลอดพี่น้องถือว่าเป็นอิหยังที่น่ารักมากๆพี่น้องเนาะหลายๆคนก็ได้เห็นแล้วก็พากันว่านี่ล่ะสำหรับอุ๋งอิ๋งนี่น้องถือว่าเป็นนี่ล่ะถือว่าเป็นคนคนสิดังต่อไปอีกนะคนจะดังต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับคนนี้นี่ดังไกลดังปังอย่างแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าสำหรับ เอฟ ซี ก็พร้อมที่สิให้การสนับสนุนเชื่อว่าพี่น้องน้องอุ๋งอิ๋งไม่ว่าจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนมาลัยล้นคอทุกมื้อนะคะเราได้เห็นตลอดนะคะน้องก็มีการโพสต์ส่งงานนะคะก็มีการลงรูปมาลัยนะคะแอดมินก็ได้สังเกตมาตลอดนะคะว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้รับมาลัยทุกคืนจริงๆนะคะนี่ถือว่าเป็นเป็นอีหยังที่เราได้เห็นแล้วก็พากันดีใจได้พี่น้องที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งได้รับมาลัยทุกคืนแสดงให้เห็นว่ามี เอฟ ซี ไปต้อนรับน้องทุกหม่องทุกบ่อนทุกสถานที่อีหลีพี่น้องเนาะนะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆพี่น้องนั่นล่ะพี่น้องนะก็สำหรับผู้ใดอยากสิเข้าไป support นะสำหรับพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ช่อง YouTube พ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official นะพี่น้องไปกดติดตามแล้วก็ไปเบิ่งคลิปเพื่อเป็นการสนับสนุนนะนั่นล่ะพี่น้องนะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาบอกสู่พี่น้องฟังสำเนียงสกอนเนาะค่ะก็สวัสดีค่ะ